ผมจะพาเพื่อนมาเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนนะครับ วันนี้ ผมจะมาเปลี่ยนของรถเก๋งนะ คราวที่แล้วผมเปลี่ยนของกระบะนะ อันนี้ผมซื้อมาใหม่ ราคาไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ อันนี้จะแตกต่างกับอันแรกนะครับเนี่ยอันแรกจะเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบ กดแล้วก็เอา เหมือนสลักออกนะครับ แล้วก็ กดออกเลย เนี่ยอันที่ผมเปลี่ยนรถกระบะจะเป็นแบบนี้ จะเป็นเหมือนสลัก แต่อันเนี้ย มันก็จะแปลก แตกต่างจากอันแรกนะครับ อันนี้จะเป็น เนี่ยแบบเปิดฝา แล้วก็เอาไอ้ตัวงอๆเนี่ยใส่เข้าไป แล้วไม่มีสลักล็อกนะครับ แต่เขาใช้ ฝาปิดนะครับ ล็อกไม่ให้มันหลุดตอนแรกผมก็งงๆเหมือนกันนะ ผมสั่งมา ผมนึกว่ามันมีสลักเหมือนกันทุกอันนะเนี่ย ผมก็หาสลัก เอ๊ะ มันไม่เห็นจะล็อกได้เลยว่าอะไรเงี้ย งงอะ พอปิด อ้าว มันใช้ไอ้ตัวปิดเนี่ยล็อก ฝาปิดอะ ใช้ล็อกเอา เนี่ยครับ แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็แยกก่อนนะครับ ฝั่งสั้นฝั่งยาว เมื่อกี้เป็นฝั่งยาวนะ เนี่ย แล้วก็อันนี้เป็นฝั่งสั้น ก่อนที่เพื่อนๆจะ ซื้อเนี่ย เราวัดก่อนนะครับว่า ฝั่งยาวของเราเนี่ยกี่นิ้ว ฝั่งสั้นของเรากี่นิ้ว แล้วเราก็ไปหาสั่งในออนไลน์ได้เลยนะครับ ง่ายๆ ผมมาทำให้ดูอันนี้มันจะเป็นไม่เหมือนอัน ที่ผมทำรถกระบะนะ ก็เลยเดี๋ยวทำคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่า ตอนแรกก็งงเหมือนกันแหละ เนี่ยครับ แล้วเปิดฝาออกมา เนี่ยครับ เปิดฝาออกมา แล้วก็เอาอันนี้เข้าไปเกี่ยว เนี่ยครับ แล้วไม่มีสลักอะไรล็อกอ่ะ เนี่ยตอนแรกผมก็งงนะ เนี่ยผมก็จะดึงให้มันดังคลิก ให้มันล็อกงานมันสรุปไม่มีสลัก สรุปใช้ฝาปิดเอา เนี่ยใช้ได้แล้ว เสร็จ ง่ายๆ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนสนใจเนี่ย ราคาแค่ 80 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ข้างล่าง ข้างใต้คลิปนะครับ กดซื้อได้เลยนะครับ